เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องเช่าซื้อเช่าทรัพย์เนี่ยเยอะเลยครับเนี่ยเช่าซื้อรถแล้วก็ไม่มีเงินจ่าย ส่วนใหญ่ก็โทรมาถามว่าทำยังไงก็ทำใจนะครับก็ไปเอาไปเช่าซื้อรถเข้ามา ก่อนเช่าซื้อแม่งก็ไม่คิดเอามาก็ไปหาประโยชน์อะไรไม่ได้ รถผ่อนไม่ไหวก็คืนเข้าไปบางคนเอาไปขายต่อ เขาเรียกอะไรสร้างเวรสร้างกรรมไม่จบไม่สิ้น เป็นหนี้เป็นสิน รถเนี่ยไม่มีเงินผ่อนก็คืนเข้าไปบางคนเอาไปขายต่อขายดาวขายอะไรมันทำไม่ได้นะ คุณจะไปเอาทรัพย์สินชาวบ้านเขาทรัพย์สินไฟแนนซ์เอาไปขายต่อได้ยังไง นะเขาทำสัญญาเช่าซื้อกับคุณถ้าคุณไม่อยากผ่อนผ่อนไม่ไหวคุณก็ต้องไปคืนเขาถ้าคุณอยากเปลี่ยนสัญญาก็ต้องให้เจ้าของทรัพย์สินเขายินยอมด้วย นะครับนะเยอะแยะเนี่ยเอารถไปขายต่อเนี่ยแล้วก็ถูกดำเนินคดีถูกอะไรฟ้องร้องต้องเปลี่ยนชื่อย้ายบ้านย้ายช่องเปลี่ยนงาน โดนยึดทรัพย์ คดีความพวกนี้ก็เต็มศาลนะครับมันเกิดจากการที่ไม่มีระเบียบวินัยทางการเงิน นะครับเมื่อไม่มีระเบียบวินัยทางการเงินพอผ่อนชำระไม่ได้ ก็แทนที่จะหยุดยั้งความวุ่นวายเหล่านี้ก็ไปไงเอาไปขายต่อพอขายต่อมันก็กลายเป็นคดียักยอกติดคุกติดตารางไอ้คนซื้อก็รับของโจร ซื้อกันไปตั้งหลายทอด เอาไปวางตามเต็นท์บ้างประกาศขายบ้างทำทะเบียนปลอมคู่มือปลอมมาวิ่งกันในต่างจังหวัดกรุงเทพ นะครับเนี่ยสังคมไทยมันเน่าเฟะ เพราะฉะนั้นเราผ่อนไม่ไหวก็ไปคืนเขาจบ นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เดย์ด้วย